สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของ Database หรือว่าฐานข้อมูลนะครับ ซึ่งฐานข้อมูลหรือว่า Database ครับก็คือส่วนที่ใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับ เพื่อที่จะสามารถบริการจัดการเก็บข้อมูล และเข้าถึงข้อมูลส่วนกลางได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ซึ่งข้อมูลที่ถูกเก็บนะครับก็จะเก็บอยู่ในลักษณะของ Table นะครับ Column Row โดยอาศัยดัชนีหรือว่า Index เพื่อที่จะให้ค้นหาข้อมูลนั้นได้รวดเร็วยิ่งขึ้น นอกจากนี้ครับตัว Database ยังสามารถที่จะทำการเพิ่มข้อมูลนะครับ หรือที่เรียกว่า insert ลบข้อมูลหรือที่เรียกว่า delete หรือว่าอัปเดตเปลี่ยนแปลงข้อมูลนะครับ หรือเรียกว่าการอัปเดต ซึ่งปัจจุบันครับ Database นั้นถูกใช้อยู่ในทุกวงการของซอฟต์แวร์นะครับ และก็อินเทอร์เน็ต ซึ่งก็จะถูกใช้อยู่ในรูปแบบของการจัดเก็บข้อมูล แทนรูปแบบของไฟล์ในยุคคอมพิวเตอร์ยุคแรกๆนะครับ ซึ่งการเก็บข้อมูลนั้นก็สามารถที่จะมีอยู่ได้หลากหลายรูปแบบตามความต้องการของผู้ที่ออกแบบ ซึ่ง Database ครับอยู่ในทั้ง Mainframe ขนาดใหญ่จนถึง พี ซี เครื่องคอมพิวเตอร์ธรรมดานะครับตามความต้องการของผู้ใช้งาน ยกตัวอย่างจากรูปนี้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า Storage และ Data นะครับบน Cloud Computing ก็ยังคงเป็นรูปแบบการเก็บข้อมูลที่เป็น Database หรือว่าฐานข้อมูล ซึ่งฐานข้อมูลนั้นก็จะทำงานกับพวกแอปพลิเคชันต่างๆนะครับทำงานอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ นะครับแล้วก็ให้บริการเครื่องผู้ใช้งานทางด้านข้อมูล ซึ่งวิวัฒนาการของ Database ครับถูกพัฒนาขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับเริ่มจาก Hierarchical Database แล้วก็พัฒนามาเป็น Network Database จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับมีการนำเอา Object Oriented Database หรือว่า โอ โอ ดี บี เอ็ม เอส นะครับเข้ามาใช้งาน ซึ่งพื้นฐานของระบบนะครับถูกพัฒนาดัดแปลงนะครับให้เก็บข้อมูลได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น จนเราใช้ Relational Database ในปัจจุบันนี้ ซึ่งรูปแบบของการจัดเก็บข้อมูลหรือว่าเก็บข้อมูลใน Database ก็จะแบ่งตามชนิดของการเก็บข้อมูลยกอย่างเช่นตัวเลขตัวอักษรหรือว่ารูปภาพ ซึ่งบางครั้งอาจจะแบ่งตามความนิยม ยกตัวอย่างเช่น Relational Database Distributed Database Cloud Database NoSQL Database ซึ่งเราก็จะทำความรู้จัก Database ในแต่ละประเภท นะครับ ซึ่งในแต่ละประเภทก็จะมีรูปแบบ หรือว่ามี กฎเกณฑ์ในการเก็บข้อมูล รวมทั้งซอฟต์แวร์แต่ละตัวที่ใช้ในการเก็บข้อมูลก็จะมีวิธีการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป รวมถึงภาษาที่ใช้ในการสอบถามข้อมูลนะครับ ตอนนี้ก็คือภาพรวมของ ที่มาของการเก็บข้อมูลหรือว่า Database ครับขอบคุณ